A5 เราให้ความสำคัญกับดีไซเนอร์เพราะว่าสถาปัตย์กับ interior designer เนี่ยเป็นตัวกำหนดโครงสร้างของตัวบ้าน
ขอเสียงปรบมือให้กับน้องสุทธิพงษ์คามทิศค่ะ ป๊อปรางวัลพันประกอบค่ะมหาวิทยาลัยเทคโนโลยีประจำการพระนครเหนือน้องปานิสาเทิมชาว
ถ้าเราทำในสิ่งที่เราชอบหรือว่าเรารักนะครับมันสามารถมีความสุขแล้วก็ทำได้เรื่อยๆครับโดยบางทีมันอาจจะเหนื่อยแต่ว่า เราก็รู้ว่าเราทำอะไรอยู่
แล้วน่าจะอยากทำสิ่งนั้นต่อไปถ้าทำในสิ่งที่รักแล้วมันน่าจะทำออกมาได้ดีค่ะ
ในโซนของก่อสร้างเราก็ ถ้าเกิดน้องๆเห็นก็จะ มีเรื่องของการ ป้องกันเรื่องของฝุ่นหรือแม้กระทั่งความปลอดภัยนะครับความสวยงามถ้าเกิดงานโครงสร้างจนถึงมุงหลังคาเนี่ยเราก็ใช้เวลาก่อสร้างอยู่ประมาณสัก3 เดือนครึ่ง นะครับ
ครับสวัสดีครับผมลอยคินนะครับนายสุทธิพงษ์คามอาทิตย์จากคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์มหาวิทยาลัยขอนแก่นครับ โจทย์ของปีนี้ก็คือการรวมกันเป็นหนึ่งเพื่อใช้พื้นที่ให้เกิดประโยชน์สูงสุดครับ ผมชนะประกวดในสาขาของ Architecture ครับผมชื่อผลงานว่าจากชุมชนสู่คนย่านเศรษฐกิจครับ คอนเซ็ปต์ของผมก็คือการเข้าไปออกแบบพื้นที่ใต้ทางด่วนให้เกิดการใช้งานให้เกิดประโยชน์สูงสุดครับผม โดยจะใช้ตรงใต้ทางด่วนนะครับเป็นจุดศูนย์กลางของระหว่างพื้นที่ชุมชนแล้วก็พื้นที่ย่านคนเมืองครับผม เนื่องจาก site ที่เลือกมาจะมีการแบ่งพื้นที่ออกเป็นสองฝั่งก็คือย่านชุมชนแล้วก็คนเมืองนะครับผมจึงอยากออกแบบให้พื้นที่ใต้ทางด่วนที่เป็นจุดศูนย์กลางตรงเนี้ยเป็นพื้นที่ให้คนในชุมชนแล้วก็คนเมืองเข้ามาใช้ประโยชน์มากที่สุดครับผม รู้สึกดีครับที่ แนวคิดของผมนะครับได้เข้าไปช่วยพัฒนา ชีวิตเขาให้ดียิ่งขึ้นครับผม ที่คิดไว้ก็เป็นนักออกแบบครับเป็นสถาปนิก เพราะว่า อยากออกแบบพื้นที่ให้กับผู้คนที่เขามีความต้องการ ในด้านนี้ครับ ถ้าเราทำในสิ่งที่เราชอบหรือว่าเรารักนะครับมันสามารถมีความสุขแล้วก็ทำได้เรื่อยๆครับโดยบางทีมันอาจจะเหนื่อยแต่ว่า เราก็รู้ว่าเราทำอะไรอยู่
สวัสดีค่ะ ชื่อปลานะคะ ปานิสาวงศ์ชะอุ่มค่ะ อยู่สาขา interior ค่ะ มาจากพระจอมเกล้าพระนครเหนือค่ะ ค่ะก็ผลงานนะคะชื่อว่านานาจิตตัง Culture Center ค่ะจะเป็นการออกแบบเกี่ยวกับศูนย์วัฒนธรรมไทยสร้างสรรค์นะคะเหมือนกับว่าเราจะทำให้คน2 generation ก็คือเก่าและใหม่เนี่ยเขาอยู่ร่วมกันได้อย่างมีความสุขค่ะโดยการนำความเป็นไทยมากๆกับความเป็นสากลมากๆแบบที่เด็ก Gen Z ทุกวันเนี่ยเสพอยู่ค่ะก็นำมารวมกันให้เกิดเป็นพื้นที่ Entertainment แห่งใหม่ขึ้นมาค่ะ ก็จะรู้สึกดีใจมากๆเลยค่ะถ้าแบบมันได้เกิดขึ้นจริงๆเพราะคิดว่าสิ่งนี้มันแบบยังไม่เคยมีมาก่อนนะคะที่แบบว่าเป็นความ contrast ของคนสอง gen แล้วมาอยู่ด้วยกันค่ะทำให้เราอาจจะเข้าใจ gen ผู้ใหญ่ได้มากขึ้นด้วยค่ะ การออกแบบภายในอ่ะมันใกล้กับคนมากที่สุดค่ะเหมือนกับสิ่งแรกที่เราอยู่ก็คือบ้านเราจะออกแบบบ้านยังไงให้เราอ่ะรู้สึกอยากอยู่ตรงนี้ได้นานมากที่สุดก็เลยคิดว่าการออกแบบภายในมันมีความใกล้ชิดแล้วก็เป็นประโยชน์กับคนได้มากค่ะ อาจจะเป็นองค์กรที่ให้อิสระในความคิดของเราแล้วก็ support เราเสนอไอเดียใหม่ๆไปเขาก็พร้อมที่จะรับฟังอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คิดว่ามันเป็นสิ่งที่ดีนะคะ มันทำให้เรารู้สึกว่าเราน่าจะอยากทำสิ่งนั้นต่อไปถ้าทำในสิ่งที่รักแล้วมันน่าจะทำออกมาได้ดีค่ะ
จริงๆตัดสินใจยากมากเลยของทั้งสองสาขานะคะ เพราะว่าน้องๆทุกคนที่เข้าร่วมการประกวดเนี่ยก็คือมีความสามารถแล้วก็ ผลงานเนี่ยน่าสนใจ หลายหลายส่วนนะคะ ส่วนของน้องทั้งสองคนเนี่ยคือตรงจุดแล้วก็ตรงคอนเซปต์ของ โจทย์ของ A5 มากที่สุดนะคะ ในเรื่องของการสร้างสรรค์พื้นที่แห่งความสุขนะคะ เนื่องจากว่า อย่างผลงานของน้องทั้งสองคนเนี่ยมีจุดเชื่อมโยงกันคือเหมือนมีความตั้งใจที่จะพัฒนา พื้นที่สเปซของชุมชนนะคะให้ทุกคนเนี่ยมาใช้ชีวิตร่วมกัน แล้วก็สอดคล้องกับการออกแบบของ A5 เราเหมือนกัน แล้วก็เน้นการใช้พื้นที่ร่วมกันของคนภายในครอบครัว ที่สามารถสร้างสรรค์ความสุขให้เกิดขึ้นในบ้านค่ะ
น้องๆทั้งสองคนน่ารักนะครับ แล้วก็เรามีความยินดีมากๆที่ได้พาน้องๆที่จบสถาปัตยกรรมนะครับ ในฐานะที่เราก็ดูในเรื่องของการออกแบบได้โดยตรงนะครับ น้องๆก็มีคำถาม ที่เราสามารถที่จะสร้าง inspire นะครับให้น้องๆไป ทำงานต่อได้ที่มหาลัยนะครับ ในเรื่องของการออกแบบในเรื่องของแนวคิดที่ การกำหนดฟังก์ชันให้ลูกค้าของเราเนี่ยมีความคิดมาจากเริ่มต้นยังไง ก็น้องๆที่มาวันนี้นะครับก็เป็น generation ใหม่นะครับ ก็มีความคิดที่สร้างสรรค์นะครับ ในเรื่องของการออกแบบที่อาจจะมีแนวคิดนะครับที่ ยุคในแต่ละยุคที่มันเปลี่ยนไปนะครับฝากถึงน้องๆทั้งสองคนนะครับก็ในเรื่องของการเรียนนะครับ ในเรื่องของการออกแบบกับชีวิตการทำงานจริงมันแตกต่างกันนะครับจริงๆอยากน้องเอาวันนี้ที่เข้ามาเนี่ยเป็น inspire นะครับเป็นประสบการณ์ที่จะเข้ามาเติมเต็มนะครับความรู้ที่จะเอากลับไป สร้างผลงานสร้างสรรค์ให้กับสังคมหรือกับลูกค้าที่เรา ต้องการออกแบบในเรื่องของบ้านเลยหรือว่าจะเป็นเรื่องของ สถาปัตยกรรมนะครับ ก็จากประสบการณ์วันนี้ก็อยากให้น้องๆเอาไปใช้ให้เต็มที่นะครับ
ตั้งแต่บ้านที่แบบดูจากภายนอก facade เอยแบบว่าโครงบ้านคืออันนั้นก็คือออกแบบได้ดีแล้วก็สวยมากๆแล้วพอเข้าไปดูข้างในอีกเนี่ยมันก็คือแบบว่าตะลึงกว่าเดิมเลยค่ะก็คือเหมือนแบบมันคือเหมือนมันออกแบบได้ครบครันแล้วก็แบบ ใช่ค่ะมันมีหลายส่วนที่เป็น multifunction ทำกิจกรรมได้หลากหลายด้วยค่ะ
รู้สึก ดีมากเลยครับที่ทาง A5 สามารถมอบ ประสบการณ์ที่ดีๆแบบนี้ให้ก็คือเราได้มาเยี่ยมชมโครงการที่สามารถก่อสร้างจริงแล้วก็เป็นบ้านที่เสร็จแล้วจริงๆคือกระบวนการเนี้ยผมคิดว่า มันหาประสบการณ์ได้ยากมากเพราะว่าเรายังเป็นนักศึกษาอยู่ ก็ขอขอบคุณทาง A5 ครับที่สามารถมอบ โอกาสแบบดีๆอย่างนี้ให้ครับ พูดจริงๆก็ชอบทั้งโครงการทั้งหลังเลยครับเพราะว่าผมเป็นคนที่ชอบงาน detail อยู่แล้วแล้วพอได้มาเห็นแบบงานสไตล์ที่มันเป็นแบบคลาสสิกแบบเนี้ยครับ ก็สามารถเอาไป พัฒนาเป็น ตัวอย่างในการออกแบบชิ้นงานเราต่อๆไปได้ครับ ผมคิดว่าต่างมากครับก็คือจากที่ผมนั่งอยู่ในคลับเฮาส์แล้วมองภาพ 3D ในทีวีใช่ไหมครับมันก็จะเป็นอีก feel หนึ่งพอผมได้มาดูของจริงรู้สึกว้าวมากเลยครับว่าเอ้ยมันสามารถสวยกว่า 3D ได้ขนาดนี้เลยเหรอรู้สึกชอบครับชอบ สวยมากครับ
ครับก็ A5 นะครับ เราให้ความสำคัญกับดีไซเนอร์ นะครับเพราะว่า สถาปัตย์ กับ Interior Designer เนี่ยเป็นตัวกำหนด โครงสร้างของตัวบ้านนะครับคือ A5 เนี่ยเราสร้างบ้าน นะครับชีวิตความเป็นอยู่ของเราเนี่ยจริงๆมันโดนวางกรอบไว้โดยดีไซเนอร์อยู่แล้วนะครับซึ่งปัจจุบันเนี่ยปฏิเสธไม่ได้ว่า มันมี ความคิดเห็นที่แตกต่างกันของคนรุ่นเก่ากับคนรุ่นใหม่ที่มันไม่สามารถลงรอยกันได้ชีวิตประจำวันของเราเนี่ยเราต้องอยู่บ้านนะครับไม่ว่าจะเป็นอยู่บ้านอยู่โรงเรียนอยู่หรือที่ทำงานเนี่ยเราก็ต้องอยู่ ในอาคาร นะครับเพราะฉะนั้นอาคารถูกกำหนด การอยู่อาศัยร่วมกันโดยดีไซเนอร์บริษัท A5 เนี่ยเป็นบริษัทมหาชนนะครับเราเน้นเรื่องของ ESG ด้วยนะครับช่วงนี้ตลาดหลักทรัพย์ก็โปรโมทเรื่องนี้แล้วก็เราก็ให้ความสำคัญอย่างมากคือคนชุมชนและสิ่งแวดล้อมเนี่ย ต้องอยู่ร่วมกันได้โดยสอดคล้องกันนะครับซึ่งคนที่กำหนดสิ่งนี้เนี่ยก็คือดีไซเนอร์ ครับก็ A5 เราสนับสนุนโดยการให้ทุนการศึกษานะครับโดยมอบรางวัลให้2รางวัลนะครับสำหรับผู้ที่ออกแบบทั้งสถาปัตย์และ Interior Design ที่เข้าตาคณะกรรมการของ ASEFI ของเราครับ
อยากให้ทุกคนเนี่ยได้ลองนำความชอบหรือว่าสิ่งที่ตัวเองรู้สึกสนุกกับมัน แล้วก็ถ้าเราทำสิ่งที่ชอบเนี่ยสิ่งที่ทำออกมามันก็จะ ประสบผลสำเร็จแน่นอนค่ะ และเราก็จะมีความสุขกับมันด้วยค่ะ
ครับก็อยากฝากว่าเราต้องเชื่อมั่นในความคิดของตัวเองให้มากๆครับแล้วก็ก้าวข้ามมาจาก safe zone ของตัวเองเพราะผมคิดว่าทุกอย่างมันเป็นไปได้ครับแค่เราจะทำหรือไม่ทำแค่นั้นครับ